สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมาบอกนะครับว่าเฮ้ยทำไมนะครับวิธีการรับมือกับไวรัสโควิดนะครับมันถึงเป็นการกินร้อนช้อนฉันนะครับเมื่อก่อนเห็นไหมครับจำได้ไหมครับที่โควิดมาแรกๆนะครับก็เขียนว่ากินร้อนช้อนกลางเดี๋ยวนี้นะครับ ใช้ช้อนกลางไม่ได้นะครับเขาใช้คำว่าช้อนฉันแทนเหตุผลนะครับเพราะว่าอย่างแรกนะครับการต้องกินร้อนเพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดกินอย่างนี้นะครับเนี่ยทำเป็นซุปเนี่ยหรือผัดอย่างเงี้ยร้อนๆสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับคือเชื้อโควิดนะครับมันจะไม่สามารถทนความร้อนได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรากินกับข้าวนะครับที่มันเนี่ยมันผัดอะไรนะครับหรือว่าเป็นต้มอย่างเงี้ยแบบร้อนๆไม่มีเชื้อโรคแน่นอนดังนั้นก็คือกินร้อนโอเคถูกแล้วคราวนี้ทำไมเขาถึงเปลี่ยนคำว่าจากช้อนกลางเป็นช้อนฉันอ่ะเพี้ยนให้ดูนะครับสมมุตินะครับอันนี้เป็นช้อนกลางนะครับเนี่ยเราใส่ไปอย่างนี้ปุ๊บเพี้ยนมาจับใช่ไหมครับพอเป็นช้อนกลางปุ๊บ คนอื่นก็มาจับนะครับปึ๊บปึ๊บหลายคนแล้วถ้าเกิดมีคนหนึ่งเป็นโรคครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับมันก็จะเฮ้ยติดติดติดกันไปต่อเรื่อยๆดังนั้นนะครับอันนี้คือเหตุผลนะครับที่ว่าเขาไม่ให้กินช้อนกลางครับเปลี่ยนนะครับว่าช้อนกลางเป็นช้อนฉันแทนหลายคนนะครับก็แปลกใจนะครับว่าทำไมต้องเป็นช้อนฉันเพราะว่าแค่นี้ครับคุณอย่าคิดนะครับว่าเนี่ยแค่เพี้ยนแค่แตะแค่นี้มันมีโอกาสเป็นเหรอ มีโอกาสเป็นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราแตะปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้ครับว่าคนอื่นเขามีเชื้อหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดเราแตะเชื้อปุ๊บเนี่ยเชื้อก็อยู่ในมือเรานะครับมันง่ายมากนะครับกับการติดไวรัสนี่ง่ายมากแล้วบางครั้งเนี่ยเราเผลอแบบเฮ้ยเอามือไปสัมผัสหน้าไปสัมผัสจุดอื่นนะครับโดยลืมล้างมือไปก่อนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เรานะครับได้รับเชื้อโควิดไปนะครับแล้วก็เป็นผู้แพร่เชื้อนะครับหรือบางทีเนี่ยเอ้ยกินอาหารอยู่ดีอุ้ยนี่มะเขือเทศอร่อยจังเลยแกะออกมานะครับแล้วก็กินทั้งที่เมื่อกี้เพิ่ง หยิบช้อนกลางเห็นไหมครับก็กลายเป็นว่าการ นะครับนำเชื้อโรคเข้าไปสู่ร่างกายโดยตรงเลยนะครับเพราะบางทีเนี่ยอาหารไทยบางอย่างเนาะเราก็ใช้มือครับอย่างโดนัทเนี่ยบางทีเราก็ใช้มือนะครับโดยบางครั้งเราก็ลืมล้างมือนะครับดังนั้นนะครับอันนี้คือเหตุผลนี้ครับว่าทำไมมันต้องถึงกินร้อนช้อนฉันนะครับโอเคครับก็คิดว่าทุกคนคงได้สาระความรู้ดีๆไปนะครับช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับก็ช่วงนี้ยังระบาดอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆครับแล้วเราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม